มากอดกันก่อนมาแต่เช้านี่มา แล่นมาแล่นมาสบายดีสบายดู
สบายดี
เอออากอดกันก่อนนะกอดกันกินฮอดอยู่บ่ หนาวบ่คืนนี่ อืม กอดกันกับไอ้ด้าใช่แม่เด้แม่จอยเด้
แม่กายไป ไปหัวไปกิน
โดยเนาะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อบ่พอมีช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย ผู้ดีไอ้สร้างรถเพิ่นมา มุงหลังคาพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ไปแต่เช้าไปสั่งไม้กบพาเนาะมาไว้เพิ่นเทคานแล้วก็สั่งไม้สี่คูณแปดมาแน่เพราะว่าฝั่งนั้น อ่ามันยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะเฮาซื้อตะปูมา โดยสแลมจับกล้องให้แน่ จ้างล่อมาพี่น้องเอ้ยไปสั่งไม้เพราะว่าเพิ่นสิใส่อันแฮมฟ้าไม้เชื้อราเนาะ ไอ้รถสบายดีเด้อทั้งผู้ <laughs> อากาศหนาวหนาวพี่น้องแอร์สแลม โดย นี่เขาให้ค่าล่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
โดย
เลยอะ รอบไปเลย ลมแห้งแห้งเนาะ
อ้าตลกเดี๋ยวนี้
นี่เป็นกุมภาเนาะ เรียกว่าซื้อไว้เลย หกแผ่น เอามาไว้ที่นะทอแรม
โดย
มาไว้ที่แบบคาดพี่น้องเลย
แต่พอมีคนใหม่ลง โลเพิ่นมาส่งไม้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีเพิ่นไปสั่งไม้แต่เช้าๆนี่แหละพี่น้อง ลงได้บ่
ขอบใจหลายๆเด้อ
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วเป็นนี่
ข่อยกา จะเศร้าผู้พี่น้องเอ้ย
ปุ๊บพุ่นปุ๊บพี่เนาะ
แม่นฮุบหอบอยู่
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเด้อ
<laughs> มันก็ออกมาฮอด
ซื้อไม้พี่น้องเอ้ย โอ้นางสร้างเพิ่น แล้วก็ซื้อตะปูมาให้เลาแน่พี่น้องเอ้ยโลหนึ่งตะปูห้า เพิ่นกำลัง แอมพาเชล่าพี่น้องเอ้ยอัดทวนเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นอัดทวนแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไม้บ่พอบ่าวพามีก็เลยว่า เล่นไปซื้อไม้แน่พี่น้องเอ้ย ซื้อแป้นแน่ฮุบหอบอยู่แต่เช้าพู้ คันแม่นตัวเดียวก็สิแบกมาสิดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้มันหลาย จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพามีเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย อืมไอ้ด้าเอาพี่นั่ง มาพี่ เออมาพี่ก่อนมา มากอดกันก่อนมาแต่เช้านี่มา แล่นมาแล่นมา จังไดก่อนเฮ็ดจังไดก่อนสบายดีสบายดู
สบายดี
เออเอากอดกันก่อนนะกอดกันกินฮอดอยู่บ่ หนาวบ่คืนนี่ อืม กอดกันกับไอ้ด้าใช่แม่เด้แม่จอยเด้
แม่กายไปไปหัวไปปิก
อันใดก่อนลูก
แม่กายไปหัวไปปิก
แม่จอยไปเฮ็ดหัว ได้ใดก่อน
แม่กายไปหัวไปปิก
แม่จอยไปกวามักเพชร
อืม
โอ้ เด้ลึงแล้วปลาลุงเอ้ยไอ้ด้าลึงบ่พอมีแล้ว เจ้าลิ้นน้ำน้องเทวบ่
อืม
อืมอีหล่าอย่าดื้อเด้อกินข้าวแล้วบ่ อืมไปซะไปลิ้นน้ำน้องเทวไป เออพี่น้องเอ้ย ลึงแล้วพี่น้องเอ้ยไอ้ด้าลึงบ่าวพอมีแล้วบาดนี้ โอ้เนาะ กำลังขึ้น มื้อนี้มาครบทีมมื้อนี้ ตะกี้มาสามมื้อนี้มาเพิ่มสองพี่น้องเอ้ย ฝาไม้เสื้อล่าเอาเป็นสีเทาพี่น้อง หมากกะทันหล่นหลายๆเนาะมันลม กำลังแอมอัดทวนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศหนาวหนาวฝั่งลาวเฮา พากันไข่ชุมเฮาก็ได้ บ่ค่อยได้ยินเสียงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่พามีอันไมค์ตายเนาะก็เลยบ่มีไมค์ มีแต่เว้าดังๆเอาพี่น้องเอ้ย
มันเอาแฟนเพิ่นยังมีหยัง ลมลม แต่เป็นบ่ยาวได้
ลมมันก็ยากพี่น้องเอ้ยว่าลม มันอยู่สูงแน่ มื้อนี้ก็สิได้เบิ่งแบบ อ่าเต็มระบบเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เพิ่นสิมามุงหลังคาพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นสิใส่ไม้ พัดลมก่อนเนาะแล้วก็บ่ค่อยมีซื้อขอบข้างมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังอีก
ภาพก็บ่อยากแจ้งปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันมัน ลมเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝนยิบพี่น้องเอ้ย
ว่ายับเขาไป
ลมแห้งแห้ง ไอ้ดาเพิ่นลิ้นกับมันเพียวน้อยพี่น้องเอ้ยไอ้ดาลึงว่าพามีแล้วบาดนี้พากันลิ้นนำกัน <laughs> บรรยากาศลมๆพี่น้องเอ้ย แม่จอยเพิ่น ขัวหมากเผ็ดเนาะอยู่ในอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สร้างเพิ่นตอนเที่ยง สำสิเก็บมากะทันพี่น้องเอ้ยแม่จอยมื้อนี้เพราะว่ามันลม <laughs> เป๊ะๆเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่เนาะ
ปลามันพุกหน่อยหนึงก็ได้แล้วก็เพียงก็ได้
อืมเปิดภาพมา สบายดีคุณแม่
โอ้ยสบายดีลูก
โดยว้าเบิ่งซิมเบิ่งดู
เก็บผัก
อืมพี่น้องเอ้ย
เห็นเขาเก็บแม่ก็เลยเก็บเขาเออ
รถ หล่นลายอีหลีซะเนาะ
มาไว้แอด้า
โดย เอากระตามาใส่อีหล่ะบ่ได้ไปเฮียนบ่มื้อนี้
โอ้ยเพิ่นบ่สำบายวัดก็เลยให้เพิ่นหยุดซะก่อน
อืม แม่นละหยุดก่อน กินแล้วยาค่ะ
กินแล้ว
ไข้เฮาก็เจ็บหัวแฮงๆคืนนี่
เออ
เจ้าได้ไข้แน่บ่
ดีวัดเลยเด้กินเม็ด
ดีเลย
ดีกินเม็ดเดียว
อืม
ไปเก็บก่อน
เก็บเก็บอีหล่ะ
เก็บไว้บัดพอมีกินตอนตอนบ่ายตอนเที่ยง
บ่เท่เพิ่นว่าสิมาอยู่
เก็บ
เราอยากแล้วว่ะ
อ๋อเก็บไว้เก็บไว้ ราคาที่แน่เลยเด้
หวานหวาน มื้อนี้ให้เบิ่งสร้างเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งสร้างเฮ็ดเวียก อืม เอิ้นเก็บมากระทัน อืมโอ้สบายดีป่ะลุงก่อน
สบายดีไหมลูก
สบายดี
มันคือเจ็บขาแท้
เอาเอา
ลูกใด
<laughs>
เยี่ยมกระทันน่ะดิ
ไปใส่ได้หลายเติบบ่สแลมก็มาซอยครัวหญ้า
นี่
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
จะกระจุงไว้ให้เขาเจ้าเก็บนำ เขาจะเก็บเอาใหม่
แม่น
ตัวเพิ่นเพิ่นมาขอเก็บกระทันน้ำลาว เจ้าครับ เอา
คนในบ้านเนี่ย เบิ่งพี่น้องโฟกัสครับ มากระทัน
ไปบ่เที่ยว
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว กินก็มาเทกินปิ้งชิ้นแห้ง
อืม
กับน้องไอด้าร่วมกัน
มาช่วยเวียกพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินช่วยกัน
แม่
เลี้ยงช้างเทคแคร์ช้าง
โดยแล้วก็ ที่พักกันที่สวนผักนำ
แม่น
เรียกนั่นเรียกแล้วก็เฮ็ดงานพัก
ดีเด้เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ว่า
ครัวผักครัวหญ้า
พอได้เรามีอาชีพเนาะ
โดย
พอได้ เราบ่ได้ขายแนวอื่นเราก็ขายผักพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าอันคือบ่เห็นน้ำแม่จ่อยเอาน้ำไสว่าหดว่าเนาะ
น้ำหนอง
น้ำหนองพี่น้องเอ้ยน้ำหนองสระเนาะข้างหลัง
ใช่ก็ใช่น้ำหนอง
แม่น
อาบน้ำหนอง
หนอง
อืม กินแล้วเดี๋ยวมันไปเฮ็ดเวียก
มาเสียหญ้าช่วยแม่จ่อย มื้อนี้ไอ้ด้ามีหมู่แล้วไอ้เทวมา เทวก็อยู่นำเอื้อด้าแล้วมื้อนี้เนาะเนาะไอ้เนาะเทวเนาะ
มาเฮ็ดได้ด้าผักเลยมือวันศุกร์น้อย
อืม บ่ได้เราผักเราไข่เด้
เห็นบ่
แม่น
ไข่ยังใส่ลายมือไม่ขี้มูกยังย่อยไม่เท่าเพิ่นเอายาให้กิน
อืม
หาก็เอายาให้กินนั่น ยาดีวัดนั่น
โดยโดย
แต่ละมื้อยันเจ้าเพิ่นกินยาหยัง
แต่ละมื้อจักว่าบ่มีเงินนั่นวะแต่ตะกี้พู้นน่ะเนาะแต่เราบ่ทันมาน่ะคือสิบ่ได้กินดอกข้อยว่าไอ้ด้าน่ะเป็นหวัดแต่หึงเลยละเว้าน่ะ
เพิ่นบ่ได้ซื้อจ้ะ
<laughs>
เราหอยหาก็สิไปซื้อยาว่านี่ก็บอกเรานี่
เออ โดย
เป็นวัดทั้งไม่เท่าทั้งลานเลยว่ะ
คืนนี้ก็เจ็บหัวเบิดคืน โอ้น้องสาวมาเลยพี่น้องเอ้ยน้องลาตรี อ่าหากนมา สบายดีน้องลาตรี หากนมาบ่ อืมมาซอยเวียกแม่จ้อยคือกันพี่น้องเอ้ย เห็นไปอันนั้นเมื่อคืนนี่ แต่งหน้าบ่ อืมเมื่อคืนนี่เพิ่นไป
งามได้คืนนี้น้องงามได้
ใส่สุดหยังก็ใส่สุดเผ่าผู้ไทยป้าไว้นี่ก็ได้ เออไปกับไผคืนนี่นะ
กับครูวง
มื้อนี้ว่าสิพาไอ้ด้าไปอยู่มื้อนี้เนาะ ตอนบ่ายๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจะฟ้อน
เขาฟ้อนงานทาสอิงหังเนาะ
เมื่อคืนนี้นักห้องมาหลายเลยคืนนี้
แม่นบ่ อืม ดึกเติบบ่มา
มาแปดโมง
มาแปดโมงเออไปกับแม่แก้วบ่ข้างเฮือนน่ะบ่
อืม มา แม่น
เออไปกับแม่ป้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มีห้านอยู่พุ่นหั้นนะ
โดยโดย
ไปนำ มานำกัน
และไปนำรถใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยกับเพื่อความปลอดภัยเนาะ <laughs> โดยโดยกินข้าวแล้วบ่ ยังเออถ้ากินพร้อมกันซะพี่น้องเอ้ย พากันมาช่วงเช้าๆมาซอยเวียกแม่จ้อยพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นกำลังใส่ ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เข้าสู่เดือนหนึ่งเดือนสองแล้วเนาะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วบัดนี้ เบิ่งมือนี่แตกเบิดพี่น้อง <laughs> มือขับรถบ่ได้ใส่อัน บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ได้ใส่มันบ่ชินเนาะ เอาโดยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บัดนี้สิให้ช่างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เพิ่นกำลังใส่ฝาไม้อ่าเชื้อราพี่น้องเอ้ย เพิ่นอัดทวน มื้อนี้ก็สิได้เห็นเพิ่นอ่ามุงหลังคาแหละพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นอัดทวนแล้วเพิ่นก็ ฝาไม้เชื้อราพี่น้องเอ้ยเป็นสีเทาเนาะ อัดทวนเรือนชานของ อ่าแม่จ้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวพามีก็สิถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้เด้อเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ว้าบัดนี้ไอ้ด้าสาวน้อยพี่น้องเอ้ย สาวน้อยหมวกแดงคือเพิ่นว่าแหละอันนี้บ่ได้ไปเรียนบ่อีหล่ามื้อนี้ คือตาเทือบๆอยู่จักว่าไข้บ่จัก ไข้หวัดแม่เฒ่าเอายาให้กินแล้วบ่ ขอบตาคือดำแท้ <laughs> แม่เฒ่าพาไปก้านดึกบ่จักคืนนี้ ยังไปอยู่บ่หรือว่านอนคืนนี้นะ
นอนลูกมันลมมันหืนาว
อ ม
ไปบ่ได้แหละ
โดยโดย เอาเนาะมื้อนี้ก็ทางไอ้ช่างรถ ทางช่างรถช่างแอร์เพิ่นมานำกันพี่น้องเอ้ย
นอน
สองไอ้น้องเพิ่นเพิ่นมาอั่น ใส่ไม้อั่นเชื้อราอัดทวนพี่น้องเอ้ย
บ้านพาเพจ
ดีใจอยู่บ่ไอ้ดะ
มานี่
เออ
คือกันเถอะ
เว้าดังๆเด้อ อั่นน้าบ่าวบ่มีไมค์ ไมค์ไมค์ได้ อันใดก็คือกันเนาะ
คือกันคือพาเพจข่อยจนอยากหลงอ่ะ
เฮาก็ยังงงจักตัวใดไอ้รถจักตัวใดไอ้แอคือกันเนาะสองไอ้น้องเพิ่น
กัน
อืมไอ้รถแต่ว่าไอ้ไอ้รถมักยิ้มกว่าเนาะ
โดย
เออหั่นแหละแม่จอยเอ้ย
โดย
ลูกก็มาแต่เช้าพู้นยังบ่ทันกินข้าว
โดย
เจ้ากินข้าวกับหยัง
ขั่วไข่ลูกซื้อมาให้หั้นแหละ
คั่วไข่ เออ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดย
ช่วยจักหน่อยแล้วจั่งสิหาแนวอยู่แนวกินมาให้อ้ายรถเนาะ
โดย
ก็ทางอ้ายใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศหั้นแหละคือเก่าเพิ่นก็ให้ลูกนี่
โดย
take care ช่างแล้วก็ให้ดูแลแนวอยู่แนวกินหั้นนะ
โดย
โดยอันนี้ยังเช้าอยู่จักหน่อยสิไปซื้อ เอ็ม ร้อยมาให้เพิ่นเนาะละติเนาะบัดนี้แม่จ้อยเอ้ยคือบ่าวพามีมื้อเช้านี้ก็ไปซื้อไม้กบพาเนาะ
โดย
ไม้กบพาเนาะหกแผ่น
โดย
แล้วก็ไม้สี่แปดนั่นสี่โต้บ่เซาแลมสี่เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าโตหนึ่งโตหนึ่งเก้าสิบพันแล้วก็ไม้กบพาก็เท่าไหร่อันนี้หกแสนเนาะหกแสนสามแสนพอดีเป็นเท่าไหร่พอดีเป็นเก้าแสนหกพี่น้องเอ้ยบ่พามีไปซื้อไม้เมื่อเช้านี้เก้าแสนหกสิบพันกะนั่นแหละแม่จ้อยเอ้ยกะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเด้อก็คือเป็นเงินของอ่าโดยเป็นเงินทางอันพ่อโฮมแม่ดาเด้อเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละ
โดย โดย
จำได้อยู่บ่พ่อโฮมแม่ดา
จำได้อยู่เพิ่นให้เงินซื้อเครื่องนุ่ง
โดยแล้วก็ซื้อมีซื้อไข่มื้อก่อนหัน
โดยโดย
แล้วก็มันเหลือลูกก็มาสมทบอันซื้อไม้แม่จ้อยเอ้ยซื้อไม้อันมาอันเพิ่นเพิ่นบ่พออันนี้แหละ
โดย โดย
นั่นแหละเนาะก็เป็นเงินของอันพ่อโฮมแม่ดาเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็จ้างค่าล้อแน่
โดย
<laughs> ล้อน่ะเพิ่นเอาแสนหนึ่งแม่จ้อยเอ้ย
โดย
คันว่าตัวเดียวลูกก็สิแบกมาซะดอก อันนี้มันหลาย <laughs> โดยแล้วก็มีทางอันสาวเนาะเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละเพิ่นก็อยู่สวรรค์เฮานี่แหละ
แบกย่างบ่ โดย
ก็มีทางสาวนี่แหละเพิ่นก็รุ่นข้อยนี่แหละ
โดย
เพิ่นก็คนสวรรค์เฮานี่แหละเด้อเพิ่นอยู่บ้านอาหงใหญ่ทางเลขสิบนี่แหละเพิ่นฝากมาหลายมื้อแล้วเพิ่นฝากเงินมาอันเก้าร้อยยี่สิบบาทสามสี่ห้าเบิ่งเด้อห้าแสนเจ็ดสิบพันพี่น้องเอ้ยห้าแสนห้าห้าแสนหกห้าแสนเจ็ดห้าแสนแปดเนาะสี่แสนห้าแสนห้าแสนห้าห้าแสนหกห้าแสนเจ็ดพอดีห้าแสนแปดแม่จ้อยเอ้ย
โดย โดย
เพิ่นก็ให้เฮาซื้ออ่าลายมือแล้วแหละสมทบตั้งแต่แต่ฟ้ากระจาดพู้นแหละ
โดย
พอดีอันเพิ่นฝากมาเก้าร้อยยี่สิบบาทให้ลูกก็เลยว่าอันสิมอบเป็นเงินให้แม่จ้อยซะ
โดย
พอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินซื้อน้ำซื้อใน
โดย
ซื้อแนวอยู่แนวอยากแนวกินหั้นแหละแม่จ้อยเอ้ยอย่างเก่งกะ
โดย
พอได้พักเจ้าบ่ได้ไปอันหาเครื่องขายคันว่ามันไปบ่ได้ก็เป็นไข้ปวดหัวก็หยุดซะก่อนเด้อแม่จ้อยเด้อ
โดย โดย
ก็สิมอบเงินให้แม่จ้อย
โดย
โดยจำนวนเงินอ่าห้าแสนแปดสิบพันเนาะ
โดย
เป็นเงินของอ่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นอยู่บ้านอาหงใหญ่
โดย
เมืองอุทุมพรเฮานี่แหละแขวงสะหวันนะเขต
โดย
เพิ่นเห็นในคลิปแล้วเพิ่นสงสารเพิ่นเลยฝากให้
โดย โดย
โดยอาผู้ใหญ่ใจดีท่านแรกก็คือพ่อโฮมแม่ดาเด้อเพิ่นเป็นครอบครัวพ่อกับแม่ฮักเฮานี่แหละ แล้วก็สาวใจดีนี่แหละฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่โดย
โดย โดยขอขอบบุญขอบคุณพ่อโฮมแม่ดาเด้อและลูกใจดีนี่แหละ
โดย
ที่มาสมทบจำนวนเงินเนาะทั้งหมดที่มาเฮ็ดเฮือน
โดย
ซื้อเครื่องซื้อของมาให้ไอ้ด้าได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
ขออันขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อขอให้ไปตลอดปลอดภัยให้มาฮอดเฮือนฮอดซานเด้อไปทางไกลทางไกลก็สา
โดย
ธุสาธุ
อาสาธุโดย อยู่ดีมีแฮงแม่จอยเอ้ย
โดย
และมื้อนี้ก็สิเห็นความคืบหน้าเนาะของเฮือนชานแม่จอย
โดย โดย
ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยดีใจนำ
ดีใจแล้วมื้อนี้ก็ได้มุงแล้วเนาะลูกเนาะโดย
โดยโดยเอาซะลูกสิได้จบคลิปเด้อแม่เด้อไปกินข้าวก่อนบัดนี้
โดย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 
โดยสบายดีล่ะ
โดยสบายด
โดยสบายดีพี่น้อง
ี